สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง yaiban ชาแนล มื้อนี้มาหว่านปุ๋ยจ้า มาหว่านปุ๋ย พูนคนหว่านปุ๋ยอยู่ข้างบนพู้นเนาะ
แม่นติปุ๋ยขึ้นมากะติบ่ขึ้นมานี่แหม
โอ้ คนหว่านปุ๋ยก็อยู่ข้างบนพูน อยู่ไฮ่อยู่งานเทิงนู่นเนาะ ตอนนี้ข้าวได้ประมาณยี่สิบหกวัน ข้าวได้ยี่สิบหกมื้อเนาะ ยี่สิบหกมื้อนี่เพิ่งได้หว่านปุ๋ย หว่านแต่น้อยหลายก็บ่ได้เนาะจ้า หว่านแต่น้อยหลายมันจะเปลืองปุ๋ยเด้ ปุ๋ยมันยิ่งแพงๆอยู่พี่น้อง นี่ให้ดูให้ดู นี่จะเกือบเดือนแล้วเพิ่งต้นข้าวเพิ่งซ้ำนี่ล่ะ นั่นคนหว่านปุ๋ย นาแปดไร่จ้า นาแปดไร่ มีคนถามว่าเจ้าเฮ็ดนาเจ้าได้อิหยังบ่ อันกำไรหลายบ่ซั่น กำไรบ่หลายแต่ว่ามันมีความสุขเด้ มันได้เฮ็ดมันก็อยากเฮ็ดเนาะ เฮาเคยเฮ็ดแหม เฮาเป็นลูกชาวนา เฮาก็เฮ็ดอยู่คือเก่า อาชีพเสริมเราก็อันบางเที่ยวก็เย็บกระเป๋าหรืออิหยังโน่นนี่นั่นประมาณนี้แหละ นั่นคนหว่านปุ๋ยกำลังลงมาแล้ว บรรยากาศเย็นสบาย อันนั้นของเพิ่นเนาะนั่น เพิ่นบ่ทันเอาน้ำใส่อยู่ เพิ่นเฮ็ดทีหลังเนาะ คลองนี่เพิ่นเฮ็ดทีหลังนี่ บ่ทันได้เอาน้ำใส่เพราะว่าเขาเพิ่งเกิด อันนี้ของเรา